ครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาเช็คปั๊มลมนะครับ ลูกค้าเอามาบอกว่า ตัวนี้จะเป็นปั๊มลม2ตัวนะครับปั๊มลมคู่นะครับ ตัวนี้ทำงานปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ทำงาน ไม่เต็มที่นะครับ ผมคือหมุนไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวมาดูอาการนะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กลองดูนะครับ เดี๋ยววัดกระแสดูนะครับ หมุนได้นะครับแต่หมุนออกตัวไม่คล่องนะครับ กินอยู่ 5.6 แอมป์นะครับ แอมป์สูงด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะกินอยู่ 5.9 แอมป์นะครับ แอมป์ก็พอๆกันนะครับผม แอมป์ก็สูงพอๆกันเลยนะครับ2ตัวเนี่ยนะครับผม แต่ตัวนี้หมุนช้ามากนะครับ หมุนไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด cap กันนะครับ ตัวนี้จะเป็น cap นะครับ ก็จะใช้ cap อยู่ที่ 20 ไมโครนะครับ ทีเราก็จะเช็ค cap ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่า cap จะพามอเตอร์ออกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับไปที่ ไมโครนะครับ เดี๋ยวมาวัดดูนะครับ วัด cap นะครับ วัด cap ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ cap วัดได้ 12 นะครับ cap ก็เสื่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน cap ใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น cap ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาวัดดู cap ใหม่นะครับกี่ไมโครนะครับ ถ้าเปลี่ยน cap ไปแล้วไม่หายก็แสดงว่าเป็นที่ขดลวดนะครับ ตัวนี้ 19 ไมโครนะครับตัวนี้ก็จะดีกว่าตัวนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เปลี่ยนคาปาดูนะครับ เปลี่ยน cap ดูก่อนนะครับ เปลี่ยน cap ดูแล้วถ้าเกิดยังหมุนเหมือนเดิมนะครับ ยังหมุนไม่แรงเหมือนเดิม ก็ขดลวดแล้วครับขดลวดต้องได้พันขดลวดใหม่นะครับ หรือว่าถ้าไม่พันก็แล้วแต่ลูกค้านะจะเปลี่ยนทั้งตัวก็ได้นะครับ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ชุดนี้เขาจะมีเปลี่ยนนะครับ มีขายนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ยกทั้งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวลองเสียบนะครับ ลองเสียบปลั๊ก เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ได้ลม ตัวนี้ไม่ได้ลมนะครับ ไม่มีเสียงลมเลยนะครับ ไม่มีเสียงปั๊มลมเข้าเลยนะครับ แล้วก็หมุนก็เอื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ผม ก็สรุปให้เลยแล้วกันตัวนี้นะครับ ผม ขดลวดนะครับ ช็อตรอบนะครับช็อตรอบหรือว่า short turn นะครับ ผม ก็ต้องทำการ พันขดลวดใหม่นะครับรื้อออกมาถ้าลูกค้าพันก็รื้อออกมาแล้วก็พันขดลวดใหม่ตัวนี้รื้อลูกสูบลูกอะไรออกมานะครับ ผม เสร็จแล้วก็พันขดลวดใหม่เข้าไปนะครับ ผมเนี่ยตัวนี้ร้อนเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ร้อนนะครับ อุ่นนะครับ อีกตัวหนึ่งจับไม่ร้อน อีกตัวหนึ่งจับร้อนนะครับผมเนี่ยตัวนี้ร้อนมากเลยนะครับนี่คือวิธีการเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับผมตัวนี้ได้พันขดลวดใหม่แน่นอน หรือว่าลูกค้าจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกค้านะยกเปลี่ยนได้เลย อันนี้คือมาแนะนำวิธีการเช็คนะครับ เช็คปั๊มลมนะครับมอเตอร์ปั๊มลมถ้ามีอาการแบบนี้นะครับผมให้เราเช็คแคป capa ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ถึงจะสรุปนะครับว่ามอเตอร์ไหม้หรือไม่ไหม้นะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมเพื่อนสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม